สวัสดีครับ รีวิวสั้นตัวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะกับ pre ไปนานมากนะฮะแต่วันนี้ของมันเพิ่งออกมาได้แป๊บหนึ่งนะครับออกมาได้แป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งเราก็จัดมานำเสนอให้ทันทีนะฮะนั่นก็คือนี่ครับผม นี่ก็คือเต่านินจาจาก Fury Toy นะฮะในคอนเซปต์ของซามูไรนะอันนี้ก็จะเป็น Samurai Force Autumn นะครับผม ถ้าจำไม่ผิด ตัวแรกลีโอนาร์โดรีวิวไปเมื่อปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้ว ก็ น่าจะประมาณ1ปีมาแล้วนะฮะในสุดตัวที่2ก็ออกมาแล้วนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยพอตัวที่2ออกเนี่ยนะฮะ มันก็ยังไม่มีวี่แววของลาฟาเอลแล้วก็ไมเคิลแองเจโลนะฮะไม่มีภาพต้นแบบยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นเห็นแค่สปรินเตอร์เท่านั้นเองนะครับและครั้งนี้ก็มาในกล่องเดียวเลยนะรอบนี้เป็นกล่องเดียวนะฮะเพราะว่าตอนที่ลีโอเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังไงมันมีการผลิตไปแล้วแล้วลืมใส่มาหรือเปล่ามันก็เลยต้องแยกมาเป็น2กล่องก็คือกล่องตัวแล้วก็กล่อง part เสริมนะฮะ part เสริมที่เป็นหัวเต่าเป็น อื่นใดที่แถมมานะแต่รอบนี้นะครับวางแผนการมาดีแล้วก็เลยมาอยู่ในกล่องเดียวจบเลยนะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันนะจ๊ะ นี่ในกล่องก็จะมีมาให้2ถาดนะครับก็เป็นไอถาด part เสริมเนี่ยที่เขาใส่มาด้านหลังนี่นะฮะส่วนนี้ผมเอาตัวออกไปแล้วนะมันก็จะเห็นว่ามันก็จะมีตัวนะมีมือมาให้เปลี่ยนเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีอาวุธอื่นใดมานะเนี่ยมีปืนมี part ใส่ปืนอะไรมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวที่แกะมาแล้วกันจ้ะ นี่ครับผม Donatelo นะฮะอันนี้ก็คือผมใส่ part นั่นโน่นนี่ ไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือประกอบรวม part ไปแล้วนะอย่างที่บอกว่า ตอนที่เราเห็นลีโอตัวแรกเรารู้สึกเฮ้ยโหมันสวยมากเลยนะมันสวยมากเลยนะฮะทำออกมาแบบให้จากมันเป็นนินจาเนาะก็ทำให้มันเป็นซามูไรนะฮะก็ยังมีอาวุธอะไรเหมือนเดิมนะฮะเราก็ติดใจถึงแม้ว่าตัวมันจะเล็กไปหน่อยนะ แน่นอนนะก็พอตอนแรกที่มันออกเนี่ย เราก็เห็น ไม่นานเราก็เห็น Donatelo ปล่อยตามมาเลยเราก็ pre ทันทีเลยเหมือนกันนะฮะแต่ที่ไม่แน่ใจย้ำอีกทีหนึ่งก็คือว่า พอตั้งแต่ปล่อยภาพ Donatelo มาจนเรา pre ไปแล้วเนี่ยมันก็มี ภาพโปรโมทแล้วก็เปิด pre ออกมาแค่ Donatelo กับสปรินเตอร์เท่านั้นเองลาฟาเอลกับไมกี้ก็ยังเงียบอยู่ณปัจจุบันผมก็ยังหาไม่เจอนะคือไป search ไอเต่านินจาของ Fury Toy เนี่ยมันก็ยังขึ้นมาเหมือนเดิมมีแค่ไหนก็ยังขึ้นมาเท่านั้นอยู่ก็ยังไม่ได้มีอีก2ตัวมาให้ดูนะฮะแต่ว่าที่กล่องของ Donatelo รอบนี้นะ นี่นะครับที่กล่องมันก็มีมาแค่เป็นเงาแค่นี้เองไม่มีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้เลย เห็นแค่เป็นเงาเท่านั้นซึ่ง ก็ไม่ชัดด้วย ใจจริงๆถ้าแบบว่ามีแบบเป็น artwork ออกมาสักนิดนึงเราก็ยังรู้สึกว่ามันมีข่าวมีอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าพอไม่มีอะไรเลยเนี่ยโอ้โห ตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะว่าเฮ้ยจะถูกทิ้งไว้กลางทางหรือเปล่าหรือยังไงหนอแบบมันเปิดมาดีแล้วอ่ะก็อยากให้มันมาครบๆนะฮะ อ่ะอย่างกันนั้นเลย มาเรามาดูจุดขยับกันก่อนดีกว่านะครับผม ก็จุดขยับอันค่ายนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะชอบเนี่ยนะฮะนี่หัวนะก็บิดซ้ายขวาได้นะฮะนี่กระดิกกระดิกได้ประมาณหนึ่งนะครับ แขนนี่แขนป๊าบ กลาง ปื๊ดนะ ปึ๊บปึ๊บ กลางได้นะฮะ ปึ๊บพับได้อย่างนี้นะฮะ แต่ว่าต้นแขนเนี่ยทวิตไม่ได้นะมันจะเป็นตรงข้อศอกแทนนะฮะนี่ เป็นจุดหมุนตรงนี้แทนนะฮะแล้วก็งอได้ฮึบฮึบมันจะแข็งแข็งหน่อย แข็งแข็งหน่อยนะ ฮึบฮึบฮึบ แต่ว่าเป็นจังหวะเดียวนะฮะเป็นจังหวะเดียวส่วนมือนี่ ตรงตัว สำหรับเต่านินจารุ่นนี้ตรงตัวจะแยกเป็น body เป็น2ช่วงนะฮะทำให้มันแบบยังบิดเอวได้นะมีการบิดเอวได้บ้างอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก้มเนี่ยไม่ได้นะแข็งอยู่แข็งอยู่นะติดอยู่นะฮะแล้วก็เต่านินจาเวอร์ชัน Fury เนี่ยจะมีหางชัดเจนนะครับเห็นนะหางมันจะเป็นข้อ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 เนี่ยนะ มาที่ขากันบ้าง นี่ ยกขาได้ประมาณนี้นะฮะ กลาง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 ได้ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยแต่ยกได้ค่อนข้างที่จะกว้างนะ เนี่ยปึ๊บ ตรงเข่านี่ก็จะเป็น double joint นะฮะสามารถนี่งอสุดๆได้เลย มาที่เท้าบ้าง เท้าเนี่ย ก็เนี่ยมันจะแข็งๆหน่อยแต่ดัดได้อยู่นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วก็นี่บิดออกด้านข้างนี้ได้นะฮะ เป็นเต่านินจาที่ก็มีจุดขยับที่ค่อนข้างเยอะนะฮะทีนี้พอมันมีจุดขยับค่อนข้างเยอะเหมือนกับพวก action figure อื่นๆแล้วเนี่ยนี่แหละมันจะเล่นสนุกตรงนี้นะเพราะว่ามันจะทำให้เราค่อนข้างจะสนุกสนานกับการจัดท่ามันได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วยิ่งแบบมันมี part นั่นโน่นนี่มาให้เปลี่ยนด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหทีนี้ยิ่งสนุกกันไปใหญ่เลยนะฮะ part ที่เขาแถมมาให้มีอะไรบ้างอย่างด้านหลังนี่ก็จะเห็นว่ามันจะมีมือกลเนี่ยนะฮะนี่มือกลอันนี้ก็คือขยับได้นะ มือกลขยับได้นะครับ ซึ่งมันจะมาเสียบที่ด้านหลังมันจะมีรูนะฮะ เนี่ยเรดาร์นี่ก็เหมือนกันเรดาร์นี่ก็ถอดได้นะครับ กระบองนี่ก็มีที่เก็บที่ด้านหลังอีกเหมือนกันเนี่ยนะไอ้ตรงสีดำๆเนี่ยนะฮะสีดำๆอันนี้ก็คือมันเป็นที่เก็บกระบองนะ ปื๊ด ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวว่าจะแข็งๆหน่อยแข็งๆหน่อย จะแน่นๆเย็ดๆหน่อยเป็นไงเสียง อย่างเงี้ยนะเสียงสะใจปะล่ะ เก็บกระดองได้นะเก็บกระดองได้กระดองบ้าเลยเหรอเก็บกระบองได้ อ่ะมาดูของที่เขาแถมมาให้ก็เมื่อกี้อย่างที่เห็นว่ามันจะมีมือกลนะมีเรดาร์มีกระบองใช่ไหมนอกนั้นก็จะมีนี่ฮะ นี่มีปืนยาวมาให้ ซึ่งมันก็มีมือมาให้ถือมันก็มีมือมาแต่ว่ามันก็จะยัดยากๆหน่อยนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแคบนะฮะน่าจะต้องเป่าช่วยหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่านิ้วเนี่ยนิ้วตรงเนี้ยมันติดกัน นิ้วตรงเนี้ยมันติดกันนี่มันแหกมากไม่ได้นะน่าจะต้องเป่าให้มันแบบนิ่มๆแล้วค่อยแบบยัดเข้าไปให้มันถือนะแต่สิ่งเดียวที่สงสัยก็คือปืนเนี่ยมันก็เป็นปืนแบบปกตินะจะเห็นว่าตรงไกปืนเนี่ยมันก็อันเล็กๆเหมือนปกตินะแต่ว่านิ้วเต่าเนี่ยมันใหญ่มากเลยมึงจะลั่นไกลยังไงวะ ใช่ไหมอ๋อ แล้วก็นี่นะเขาจะมีที่เก็บปืนมาให้ด้วยนะคือเสียบด้านหลังในป๊าบ แล้วก็เอาปืน มาเหน็บได้เนี่ยเสียบด้านหลังนี้นะเอาปืนป๊าบเข้าไปเน่ เก็บปืนได้ด้วยโอ้โห นอกนั้นก็จะมีนี่ฮะที่เก็บระเบิดตรงขานี่นะอันนี้คือเขาทำมาให้มันเป็นห่วงนะเนี่ย นะแยกมาแล้วก็มีเนี่ยลูกน้อยหนามาให้3ลูกนะฮะลูกน้อยหนานี่ก็ถอดออกมาได้นะ ถอดออกมาแยกออกมาเป็นชิ้นๆได้นะฮะ เรียกว่า Donatelo เวอร์ชันนี้นี่ นักรบอ่ะ นักรบประจันบานเลยฮะ นี่ มีปลายดาบเอามาใส่หอกให้ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ใส่หอก ใส่กระบองโอ้เป็นอะไรเนี่ยเรียกผิดเรียกถูกไปหมดเลยนี่กระบองก็จะมีเป็นปลายดาบให้อย่างนี้ ป้าบเสียบได้ ถอดได้ง่ายได้ง่ายได้ง่ายได้นะฮะมือก็เปลี่ยนง่ายนะครับมือก็เปลี่ยนง่ายนะก็ ดึงออกมาบางทียังไม่ทันดึงเลยเล่นๆบิดไปบิดมามันก็หลุดให้เลยนะ เปลี่ยนง่ายมากขนาดไหนคิดดูดิหลุดให้ด้วย ปาบเข้าไป หัวก็ให้มา2แบบนะอย่างอันนี้มันก็จะเป็นถ้าอย่างตัวรีโอมันก็จะมีเป็นหมวกซามูไรใช่ป่ะก็เป็นหัวเต่าธรรมดานะฮะอันนี้ก็เหมือนกันฮะก็จะเป็นหัวแบบใส่หัวนะออกแนวนินจานะเพราะว่าดูดิเขาคาดปากปิดปากอะไรด้วยนะฮะออกแนวเป็นนินจานะแล้วเขาก็จะมีแบบหัวเต่าธรรมดามาให้นะก็ถอดเปลี่ยนถอดก่อนปึ๊บ มีสองคอสองคอ มันจะหลุดง่ายหน่อยต้องระวังนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะหายเอา นี่มีหัวดอนนี่มาให้นะฮะดอนนี่ต้องมีสะพายแว่นนะจะได้ดูเป็นนักประดิษฐ์หน่อย นี่เปลี่ยนหัวเป็นดอนนี่แล้ว เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เฟี้ยวเงาะล่ะ พีไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะก็รอมาน่าจะเกือบปีเหมือนกันนะฮะสำหรับดอนนี่ตัวนี้นะ ไม่น่าเชื่อ <laughs> กูต้อง รอนานขนาดนี้แต่อย่างที่บอกไปนะฮะตั้งแต่ต้นว่า มันออกมาเราดีใจนะแต่ว่า สิ่งความรู้สึกที่ตามมาก็คือและอีก2ตัวกูล่ะคือมันหายเงียบจนน่าตกใจมากถ้ามันจะออกมาแค่เนี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ครบเนาะทีนี้พอมันไม่ครบแล้วยังไงวะเราจะเก็บเท่าที่มีแค่2ตัวนี้หรอแล้วค่อย หรือว่าเราจะขายทิ้งดีวะ อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ค้างคาใจมากยังไงก็กราบนะขอร้อง Fury Toys นะช่วยทำต่อให้มันครบๆนะช่วยออกต่อให้มันครบทีเถอะมึงจะปีละตัวก็ได้กูก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะแต่ช่วยหน่อยเหอะช่วยหน่อยนะไม่มีข่าวอะไรเลยหรือถ้าใครไปเจอข่าวอะไรยังไงรบกวน วานบอกกันทีนึงนะจะได้สบายใจเพราะว่าก่อนที่จะรีวิวด้วยความที่มันไม่มีคู่มือเนาะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรต้องเสียบตรงไหนอะเราก็ต้องแบบ ไป search ดูรีวิวเก่าเขาอะตั้งแต่ปีที่แล้วที่ของมันยังไม่ออกขายแต่มันจะมีภาพโปรโมทมาให้เห็นนะฮะก็ต้องไป search ภาพดูซึ่งตอนที่เรา search เราพิมพ์อย่างที่บอกเราพิมพ์เข้าไปใน Google มันไม่มีข่าวอะไรใหม่ออกมาเลยอะ เลยแบบหวั่นใจชิบเป่งเลยแม่งกลัวทิ้งไว้กลางทาง แต่สวยมากสวยมากถูกใจมากนะฮะและยิ่งแบบพอมันรวมแพ็คมาเป็นกล่องเดียวอย่างนี้นะรู้สึกเก็บง่ายเพราะว่าอีกคราวที่แล้วนี่ต้องเก็บไปไหนก็ต้องถือไปด้วยกันตลอดแยกไม่ได้นะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวหายนะฮะห้องยิงรกๆอยู่นะ อ่ะมาให้คะแนนกันเลยดีกว่าสำหรับ Fury Toy Donatello ตัวนี้นะครับผม ให้3โอ้โหเลย3โอ้โหเต็มๆไปเลยอย่างคราวที่แล้วยังมีอ๋อแต่รู้สึกมันตัวเล็กแต่ตอนนี้รับได้ความตัวเล็กแล้วมันเอาไป3โอ้โหเลยนะฮะสนุกสนานแล้วก็สวยงามเหมือนเดิมนะจ๊ะและคราวหน้าจะเป็นตัวอะไรฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับ